คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาให้แนวทางการต่อลำโพงเข้ากับแอมป์จิ๋วตามที่เพื่อนนัก DIY คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะฮะ นั่นก็คือแอมป์จิ๋ว ZK-HT สองหนึ่ง นะครับ จากคำถามก็คือ ต่อแล้วมันตัดนะฮะลำโพงเบส แปด นิ้ว หนึ่ง ดอก กลาง สี่ นิ้ว สี่ ดอก และก็เสียงแหลม สอง นิ้วอีก สอง ดอก ถ้าอุปกรณ์ตามนี้นะฮะแน่นอนครับลำโพงซับเบสก็จะต่อ channel ซับเบสแยกต่างหากอยู่แล้วนะครับ แต่ลำโพงเสียงกลางเนี่ยคงจะเป็นข้างละสองตัวนะฮะ และก็มีลำโพงเสียงแหลมอีกข้างละตัวนะฮะ ถึงจะได้ลงตัวตามคอมเมนต์ที่เพื่อนนัก DIY สอบถามเข้ามานะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะแนะนำสเปคของตัวบอร์ดก่อนนะครับ เราจะต้องรู้สเปคก่อนนะฮะ ถึงจะไปต่ออุปกรณ์ได้นะครับ ถึงจะไม่มีปัญหานะฮะ ตัวบอร์ด ZK-HT สองหนึ่ง เนี่ยเขาจะให้กำลังขับ อาร์ แอล Channel เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ และก็ซับเบสเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่ลำโพงนะครับ การที่จะใช้ลำโพงเนี่ยค่า impedance หรือว่าค่าโอห์มของลำโพงเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า สี่ โอห์มนะครับ จะเห็นว่าสเปคที่เขาระบุเนี่ยจะระบุอยู่ที่ สี่ถึงแปด โอห์มนะครับ แปด โอห์มใช้ได้นะฮะ แต่ว่า สาม โอห์มหรือว่า สอง โอห์มเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ และลำโพงเสียงกลางที่ต่อมากกว่าข้างละ หนึ่ง ตัวขึ้นเนี่ยครับ ก็มีความสุ่มเสี่ยงนะฮะที่ค่า impedance จะต่ำลงนะครับ นี่ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ power มีปัญหาได้นะฮะ บางที power อาจจะตัดหรืออาจจะพังไปเลยช็อตไปเลยก็ได้นะครับสำหรับ ไอ ซี ภาคขยายของ Channel อาร์ แอล และสาเหตุที่ power ตัดอีกอย่างหนึ่งก็คือภาคจ่ายไฟนะครับ บางทีไฟอาจจะไม่พอนะครับ เพราะว่าตัวเพื่อนนัก DIY ในคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าใช้เป็นไฟบ้าน บางทีถ้าเกิดว่าเราใช้อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์อาจจะจ่ายกระแสไม่เพียงพอนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำเป็น switching ดีกว่านะฮะถ้าอยากจะให้ง่ายในการต่อใช้งานไม่ต้องผ่าน step up นะครับ ก็น่าจะเป็น switching สามสิบหก โวลต์ ห้าร้อย วัตต์นะครับแรงดันนี้เราต่อตรงเข้ากับตัวแอมป์จิ๋วได้เลยนะฮะ และก็จะได้สเปคตามของตัวบอร์ดกำหนดมาเลย เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ ผมจะให้เป็นวงจรการต่อลำโพงนะครับ ว่าลำโพงกลาง สี่ ตัว แหลม สอง ตัว แล้วก็ซับเบสหนึ่งตัวเนี่ยมีวิธีการต่อยังไงท้ายคลิปจะเป็นการต่อภาคจ่ายไฟซึ่งใช้ switching เป็นตัวเป็นแหล่งจ่ายนะฮะ สำหรับการต่อลำโพงซับเบสนะครับ ถ้าเกิดว่าลำโพงซับของเราเนี่ยเป็นแบบไว้คู่นะฮะ เราก็ไม่ควรจะขนานไว้นะครับ ควรจะต่อเลือกใช้ไว้คู่เดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขนานไว้แล้วค่า impedance จะต่ำนะครับ ลงเป็น สอง โอห์ม และก็จะต่ำกว่าสเปคของตัวบอร์ดนะครับ ก็ต่อตามนี้เลยนะครับ ซับบวกซับลบนะครับลำโพงซับ แปด นิ้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าค่า impedance ของลำโพงซับเบสและก็ค่า impedance ของ power ZK-HT สองหนึ่ง นะครับ ก็จะตรงกัน match กันนะฮะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องตัดหรือว่าเรื่องภาคขยายพังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ลำโพงซับที่มีกำลังวัตต์สูงเกินไป แอมก็จะขับไม่สุดดอกนะครับ เสียงก็จะไม่อิ่มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับลำโพงซับเบสนะฮะ ต่อไปการต่อลำโพงกลางแหลมนะครับ รูปแบบการต่อเนี่ยลำโพงเสียงกลางแต่ละข้างนะครับ เราจะต้องอนุกรมกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปต่อขนานกับลำโพงเสียงแหลมหรือว่า tweeter และลำโพงเสียงแหลมเราจะต้องนำคาปาซิเตอร์เสียงแหลมมาต่อคั่นหรือว่าต่ออนุกรมเท่านั้นนะครับกับลำโพงเสียงแหลมลำโพงเสียงแหลมนะฮะเมื่อถูกคั่นด้วยคาปาเสียงแหลมแล้วเนี่ยตัวลำโพงเสียงแหลมจะกินโหลดเฉพาะความถี่สูงตามค่า C ที่เราเลือกเท่านั้นนะฮะเราจะต้องเลือกค่า C ไม่ให้มีขนาดใหญ่เกินไปหรือว่าความจุเยอะเกินไปนะครับเพื่อที่จะให้ความต้านทานรวมลดลงต่ำมาก ค่า C ที่เหมาะสมในวงจรนี้ก็คือ สองจุดสอง ไมโครฟารัด ไม่เกิน สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็น สามจุดสาม ไมโครฟารัดและคาปา สามจุดสาม ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยจะตัดความถี่อยู่ที่ ห้าเค ถึง หกเค เฮิรตซ์นะครับที่ผมขึ้นวงจรให้ดูตอนนี้ก็คือ Channel L อย่างเดียวนะครับ Channel R ก็ต่อเหมือนกันนะครับ R กับ L นะครับกลางแหลมซ้ายขวาต่อเหมือนกันเลยนะครับ การต่อคาปาค่านี้นะฮะจะตัดความถี่เสียงแหลมอยู่ที่ ห้าเค ถึง หกเค เฮิรตซ์นะครับและค่า impedance รวมจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม โอห์มถึง หก โอห์มต่อข้างนะฮะก็ถือว่าไม่ต่ำกว่าสเปคของ แอมป์ ZK-HT สอง นี่นะฮะผมก็ต่ออุปกรณ์ตามวงจรนะครับซับเบสก็ต่อตามวงจรเลยนะฮะผมต่อที่ สี่ โอห์มนะครับเป็นลำโพงซับแปดนิ้วนะฮะนี่นะครับต่อไปนะฮะลำโพงกลางแหลมนะครับก็ต่อตามวงจรนะครับนั่นก็คือนำเอาลำโพงเสียงกลางสองตัวมาอนุกรมกันก่อนนะครับสายขั้วบวกของลำโพงตัวที่หนึ่งจะต่อ กับ power นะครับนี่นะฮะแล้วก็สายขั้วลบของลำโพงตัวที่หนึ่งนะครับ จะต่อมาหาขั้วบวกของลำโพงตัวที่สองนะครับแล้วก็ออกจากลบลำโพงตัวที่สองนะฮะก็จะมาหา power นะครับและก็นำเสียงแหลมที่คั่นด้วยคาปานะครับมาขนานนะครับก็จะเป็นตามวงจรนะครับ และลำโพงเสียงแหลมก็ สามจุดสาม ไมโครนะครับแล้วก็ภาคจ่ายไฟผมใช้เป็น switching สิบสอง โวลต์ หกร้อย วัตต์นะครับตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ แอมป์นะฮะซึ่งผมไม่มีแบบห้าร้อยวัตต์นะฮะผมมาผ่าน step up ปรับไฟขึ้นเป็นเป็นไฟสามสิบหกโวลต์นะครับมาเลี้ยงแอมป์จิ๋วนะครับและอีกข้างหนึ่งก็จะต่อเหมือนกันนะครับต่อลำโพง ตามวงจรที่
The air is clean and light.
แนะนำแล้ว นะครับเดี๋ยวทดสอบนะฮะเสียง อาจจะก้องหน่อยนะครับเพราะว่าผมทดสอบในห้องนะครับ
No need for shoes or worry in this gentle, happy sight.
ปกติผมจะทดสอบอยู่หน้าห้องนะฮะแล้วก็ ลมแรงนะฮะก็เลยทดสอบในห้องนะครับ
Just walking through the backyard with the soft grass on my feet.
ก็ ถือว่าเป็นการทดสอบให้ดูนะครับว่าวงจรสามารถที่จะใช้ งานได้นะครับ
A feeling so familiar, a feeling pure and sweet. I feel the little bumps and lumps, the cool and morning dew. And the world outside is gone, yeah, it's just me and you. With nothing left to prove, yeah, nothing left to say. Just a quiet kind of peace on a simple happy day. Barefoot on the grass, a In simple feel, reminding me what's honest and what is truly real. No need for complications, no need for the chase. Just a simple kind of freedom in this quiet open space. Yeah, barefoot on the grass, a lesson from the land that all you ever really need is what's right in your hand. I see the way the ants walk in a simple, steady line. They don't care about the future, they don't care about the time. Just living in what's right in your hand. Ooh, barefoot. Yeah, just barefoot. So real.
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับคลิปแนวทางการต่อลำโพงตามคอมเมนต์ที่เพื่อนนัก DIY สอบถามเข้ามานะครับ นั่นก็คือใช้แอมป์จิ๋ว ZK-HT สองหนึ่ง นะครับต่อกับลำโพงซับเบส แปด นิ้ว หนึ่ง ตัวนะครับ และก็ลำโพงเสียงกลาง สี่ นิ้ว สี่ ตัวนะครับ แล้วก็เสียงแหลม สอง นิ้วอีก สอง ตัวนะครับ ซึ่งลำโพงที่ทดสอบเนี่ยจะเป็นขนาดเกินสเปคคำถามที่ถามเข้ามานะครับ ก็คือตัวใหญ่ไปเลยนะฮะก็คือกลาง หกจุดห้า นิ้วนะก็แหลม สี่ นิ้วนะครับ ก็ถือว่าขับได้นะครับ ถ้าขนาดเล็กกว่านี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel jekdiy เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ